ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ SKTN พวกเราพร้อมจะส่งมอบความรักให้กับทุกคนแล้วค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่า
มีผมขาวแต่ไม่อยากย้อมผมดำอ่ะ ทำสีโทนสว่างดีกว่า ที่นี่ที่ไหนกันน่ะ เขาถ่ายละครย้อนยุคกันอยู่หรอ หรือว่าฉัน หลงเข้ามาในอดีตวะ อุ้ยเธอจะทำอะไรฉัน อุ้ย แม่หมอคะ มีวิธีไหนบ้างที่ข้า จะกลับไปสู่ยุคปัจจุบันของข้าได้
ข้าขอดูมือเจ้า ถ้าเจ้าอยากกลับไปในยุคปัจจุบันเจ้าต้องมีผมดำ เงางาม สละสลวย เท่านั้นเจ้าจึงจะกลับไปยุคของเจ้าได้
ฉันจะกลับไปได้จริงๆใช่ไหมคะ ทำให้มันเป็นผมสีดำเหรอ เอ๊ะแต่ในยุคนี้ มันจะมีอะไรทำให้ผมเราเป็นสีดำได้มั่ง อ๋อ ดอกอัญชัน นี่ไง โอ๊ย นี่คงจะมีวิธีที่ทำให้ฉันได้กลับเข้าไปสู่ยุคของฉันแล้วสินะ ผมฉันจะดำแล้ว ฉันก็กลับมาในยุคปัจจุบันแล้วอะ แต่ทำไมผมฉันเป็นยังแห้งเสียอยู่เลยเนี่ย โอ้ย ดูสิยังเป็นผมขาวอยู่เลย ทำไงเนี่ย โอ้ย กลุ้มใจจริงๆเลย ทำไงดีนะ